สวัสดีสวัสดีแฟนๆนะครับ ชาวหนังกลางแปลง และชาวเครื่องเสียงนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ วันนี้นะครับอยู่กับช่องสมหมาย ชาแนล นะเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไม่มีอะไรมากมายครับ ยกเว้นเครื่องเสียง นี่นะฮะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับ ทีมงาน แจ็คสันซาวด์นะครับ บ้านยางนะครับ นี่ก็ แวะมาชมนะครับ เครื่องพี่นะฮะ
เดี๋ยวเราไปหน่อยทำเป็น
นี่ครับหยุด รับงานไปสองปีนะครับ มาวันนี้ เตรียมพร้อมนะครับจะรับงานใหม่อีกครั้งนะฮะ นี่ครับพี่น้องเป็นโกดังเก็บ ตู้ลำโพงนะครับ นี่พี่แจ็คสันเล่นเครื่องเสียงมายี่สิบห้าปีนะครับ ทีมงานนี้เก่าเก๋นะครับ เป็นทีมงานเก่าเก๋ของบ้านยาง รู้จักกันดีนะครับในเขตตำบลบ้านยางนะครับ นี่นะครับที่ผมเคยบอกนะครับบ้านยางใช้ฮอนนะครับเป็นประจำ ชุดตู้ลำโพงก็จะเป็น ตู้เบสนะครับ บี วี สิบแปด นิ้ว แปดใบนะครับ ของทีมงานแจ็คสันซาวด์นะครับ บ้านยาง ตู้ยังใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าหยุดใช้งานสองปีนะครับเต็มๆ เพิ่งจะมาออกรับงานนะครับ น่าจะวันที่สิบนะครับ โรงงานอุปสมบทหมู่ที่สาม นี่ครับวันนี้เช็คความพร้อม นี่ครับ ป้ายไฟอย่างสวยนะครับ โลโก้ แจ็คสันซาวด์ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับสองปีนี่ไม่ไปไหนนะฮะอุปกรณ์ ไม่ได้ขายนะครับนี่อุปกรณ์ ระบบหลอดไฟก็ยังอยู่ นะครับระบบหลอดไฟ ไฟตามทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์นี่ ยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหน เพียงแต่หยุดชั่วคราวครับหยุดพักเหนื่อยสองปีเต็มๆ ตอนนี้หยุด อิ่มแล้วพักผ่อนอิ่มแล้วก็เลยอยากจะมาสานต่อ กับการเล่นเครื่องเสียงนะครับ เสียงกลางครับเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับ ลำโพงสองคูณหนึ่ง ลำโพงสิบสองนิ้วสี่ตู้ด้วยกัน ก็เป็นทีมงานมาตรฐานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าสุดยอดนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับของตำบลบ้านยางนี่ก็ต้องยก ให้พี่แกนะครับแจ็คสันซาวด์ เรียกให้เป็นเบอร์หนึ่งของตำบลนะครับ จัดจ้านนะครับในย่านนี้ แก้วนี่ครับพี่น้อง ครับชม โกดังฮะของพี่เขา เราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับนี่คลุมอยู่ก็จะเป็นนางร้านนะครับนางร้าน นี่ครับโอ้เดอะเบิร์กวอกกี้ฮอทุ่มเลยเด้งจ้าโนตราเต้นี่ นี่ครับนางร้านนางร้าน สีสันสดใสนะครับ นี่ครับทาสีเสร็จก็เก็บไว้ในโกดังครับไม่ได้ออกงาน มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดนะครับนี่ ถือว่าเยอะนะครับห้าชุดด้วยกัน นี่นะครับ เป็นทีมงานที่มีความพร้อมมากนะครับ มีความพร้อมมีมีทุกอย่างนะครับ ทีมงานนี้ คนเปิดก็ใจดีรูปหล่อ เครื่องเสียงก็ได้ระบบมาตรฐานนะครับนี่ นี่ครับเล็กซื้อมาใหม่ครับสวยงามครับนี่เล็ก เห็นไปค้นมาวันนั้นนะครับ จากร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนมากพี่เขาก็จะใช้บริการร้านอาทรนี่นะ นี่ครับสำหรับ เครื่องนะครับ นี่ คุ้มพลังอันยิ่งใหญ่ นี่ครับ ปลั๊กไฟก็เป็นของ เอ็น ที เอส นะครับ ที อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ วี ไมค์ลอยก็จะเป็น Microtech เอ็ม ที สามสามสาม ดี นะครับนี่ นี่ไมโครไมโคร ไมโครนะครับ ครอสนะครับใช้ของ ดี พี เอ็กซ์ อี คิว ก็จะเป็น Accord นะครับ Accord นี่ครับตามรูปเลยครับพี่น้อง มาดูทางด้าน power นะครับ อันนี้ยังไม่ครบนะครับ power อันนี้ยังขาดอยู่อีกหนึ่งแท่นนะครับกำลัง เดินทางไปซื้อ นี่นะครับอันนี้ power สองแท่นนะครับเป็น เอฟ เอ นะครับ นี่ครับ เอฟ เอ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี นะฮะ ห้าพันสองร้อย รุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ อันนี้ใหม่ๆนะครับนี่ใหม่เอี่ยมเลย เนี่ยมือหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Microtech ครับ Microtech สี่ Channel เอ็ม ที สี่พันสี่ อันนี้ก็น่าจะใช้เสียงกลางนะครับ ส่วน เอฟ เอ ก็น่าจะใช้เบส นะครับพี่น้อง แฟนๆท่านใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ กับช่องสมหมาย ชาแนล นะครับ นี่ครับ mix นะ mix ตัวโปรด นี่ เอ็ม จี สิบหก เอ็กซ์ ยู นี่นะครับ เป็น mix ตัวโปรดนะครับของทีมงานนะครับไม่ยอมขายเด็ดขาด นี่ หลายท่านสนใจนะครับ mix ตัวนี้แต่ว่าพี่แกไม่ขายนะครับ สวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศ มาเยี่ยมเยียนโกดังครับของทีมงานแจ็คสัน ซาวด์ บ้านยางครับ นี่ครับสายแจ็คไม่มีการเก็บระนุงระนังนะครับ นี่ห้อยไว้อย่างสวยงาม นี่ครับ อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ เก็บไว้ ทำห้องเก็บไว้ อย่างสวยงามเลยครับ นี่ครับ คนรักเครื่องเสียงตัวจริงนะครับ นี่ต้องแบบนี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับ ทีมงาน แจ็คสันซาวด์นะครับ ในเขตบ้านยาง ตอนนี้เปิดรับงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดมีงานบุญ ก็ติดต่อได้นะครับ เริ่มรับงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ท่านใดได้ชมคลิปแล้วอยากติดต่อหรือประสานงานก็เรียนเชิญนะครับ แจ็คสันซาวด์ นี่ครับ นี่ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ